สวัสดีครับ คลิปนี้จะสอนวิธีการแลกเปลี่ยนการ์ดนักเตะนะครับ ก็หลังจาก Sorare เปิดลีก LaLiga ของสเปนและ bundesliga ของเยอรมัน
ตั้งแต่ GameWeek 337
ผ่านมา 2 GameWeek แล้ว เราอาจจะประสบปัญหานักเตะที่เราเลือกบาดเจ็บ โดนแบน ไม่ก็ไม่ฟิต โค้ชเริ่มไม่ชอบขี้หน้าบ้าง ส่งผลให้ไม่ได้ลงเล่นทำคะแนนให้เรา แต่ Sorare ยังเปิดโอกาสให้เราเปลี่ยนการ์ดนักเตะได้ GameWeek ละ 2 ใบ เรามาดูวิธีกันนะครับ GameWeek ที่จะถึงผมจัดการ์ดไว้แล้ว แต่เริ่มไม่มั่นใจในฟอร์มของแฟรงกี้เดยองเนื่องจากไม่ได้ลง เลยอยากเปลี่ยนตัว จริงๆแล้วลีก bundesliga ผมก็เปลี่ยนไปแล้ว 2 ใบ เพราะนักเตะบาดเจ็บทั้ง 2 คนครับ เรากลับมาที่หน้าล็อบบี้ มาดูที่ LaLiga Santander จะมีปุ่ม swap ให้เราเลือก เมื่อเราเลือกก็จะปรากฏหน้ามีข้อความ Send คือการ์ดที่เราจะแลกเปลี่ยน และ Receive คือการ์ดที่เราจะได้รับ เลือก Add Card ตรง Send และเลือกการ์ดที่จะเปลี่ยนโดยคลิกเครื่องหมายบวก โดยเราสามารถบวกการ์ดได้สูงสุด 2 ใบนะครับ จากนั้นกด Confirm ต่อมาเลือกการ์ดที่เราจะได้รับจากการเปลี่ยน โดยเลือกได้ไม่เกิน budget ที่เป็นรูปเพชรสีฟ้านะครับ พอได้การ์ดที่เราสนใจแล้ว ให้ดีเข้าเว็บเช็คข้อมูลของนักเตะว่าบาดเจ็บหรือโดนแบนไหม อาจจะดูฟอร์มปัจจุบันประกอบไปด้วย ซึ่งผมใช้เว็บ Sorare Data นะครับในการตรวจสอบ เมื่อเลือกการ์ดนักเตะได้แล้ว กดเครื่องหมายบวก และกด Confirm หน้านี้เราจะเช็คความถูกต้องนะครับ ว่าเราแลกเปลี่ยนถูกต้องไหม ถ้าถูกแล้วก็กด Done แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ แล้วเราก็มาจัดทีมสลับแข่งขันทำแต้มกันต่อได้เลยครับสนใจเล่นกด Link สมัครได้ใน Description เลยนะครับ ขอบคุณครับ